It's my life, it's now or never.
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะเจนนี้นะกับช่องสอนอสลึงนะท่านผู้ชมมาจัดกันนะครับเกม Mafia Mayhem ที่ท่านผู้ชมได้เคยขอเข้ามานะฮะแต่ว่าผมไม่ได้เล่นสักที <laughs> เอาเป็นว่าขอจัดแบบแจ่มๆหน่อยแล้วกันสำหรับเกมนี้ฮะ Mafia Mayhem เอาเป็นว่า ขอเปิดที่ bet 100ไปก่อนเลยแล้วกันท่านผู้ชมหวังว่า bet 100ของเราจะได้ดีได้เดือดได้เด็ดได้ดวงกันนะจะเจอกันหน่อยนะสู่ เป็นวายไปแต่ว่าเกมนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะคิดว่าโอ้โหแล้ววายเรียงรายกันอย่างสวยงามแบบนี้แต่ไม่มีตัวเติมฮะบ้าบอคอยพ่องจริงเลย นะฮะเป็นไปได้ มาแล้วเจย่องมาโอ้ยยังไม่ได้นะฮะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่แวะเวียนเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปช่องสอนอสลึงด้วยนะครับมันมาเฮงรวยๆกันทุกท่านทุกคนด้วยเทินสาธุสาธุสาธุโอมนะโมนะมะเตะมานะจะใจมาซะโดยดีกะตานิกะตาดีกะตาเดดไม่รู้จะได้อยู่ยาวหรือเปล่านะสำหรับเกมนี้นะ เขาเป็นได้นะที่ผมจะได้แบบจัดกันแบบยาวๆนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันไม่แตกสักที <laughs> ไม่ใช่หรอกมันไม่แตกสักทีนะผมก็เลยต้องอยู่ยาวๆนะฮะ แต่ก็ภาวนาอย่าให้ผมแหกก็เป็นอันพอแล้ว นะเป็นหมวกมาดอกนี้สวยงามฮะจัดไปใส่ไม่มีตัวตามโอ้ย ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญอย่างงี้วะการเข้าฟรีนะมันก็ผมว่ามันก็น่าจะยากนะสงสัยมันน่าจะได้จบที่การซื้อซะมากกว่านะสำหรับเกมนี้นะ วายค้างยาวๆโอ้ไม่ยาวผมอยากได้วายช่อง2มากเลยอะช่อง2มันก็มีพอมีโอกาสได้เชื่อมกับช่องอื่นๆบ้างอะไรบ้างนะคุณผู้ชม แต่ว่าทรงอย่างนี้เป็นของเธอนะ มับก็ให้โอ้โหไม่ได้อะไรเลย เฮ้ยได้จักดอกก็บ่ได้ จักหน่อยในเด้อ โทรหาในเด้อ มาดิ อีกทีลูกพี่อย่างนั้นละสีเคมาหนึ่งดอกสวยงามฮะ ตามมาเลย ตามมาเลยลูกพี่ นิ่งๆไว้พี่ชาย นิ่งๆไว้พี่ชาย โยโอ้โหแล้ววิสกี้มาล้างหนึ่งดอกและจังหวะนี้ลงตังมาอีกทีเป็นวายไปสีเจจะย่องเขาให้ไหลต่อคอมโบคอมจอย วายมาคูณอะไรครับได้เป็นคูณ10 1เป๋า จุ๋ยงามจบสวยแหมรอบนี้ โอ้แต่กำไรยังไม่เห็นหัวเลยอะ ยังไม่ <laughs> ผมยังไม่เห็นกำไรเลยนะท่านผู้ชมฮะกำไรผมน่าจะออกช้าซะมากกว่านะคิดว่าโอ้ กระเป๋าทองไม่โผล่เลยนะ เป็นไปได้อะกระเป๋าทองไม่โผล่เอ้ยโผล่อยู่นี่หว่าเป๋าหนึ่งคูณ2เข้าไป น้อยๆหน่อยนะ ไม่อยากจะเยอะไม่อยากจะเยอะและสนับมือมาหนึ่งครั้งฮะสวยงามสีเกตามอีกหนึ่งดอก บอกเลยว่าตังมา อีกหนึ่งที จบแล้ว สีคิวมาโอ้โหเป๋าเปิดไกลไปหน่อยฮะ ไม่มีตัวเชื่อมเลย สงสัยต้องซื้อฟรีกินแล้วนะผมว่า เราจะใช้เป็น step การซื้อแบบว่า bet 50เปิดที่ bet 50ก่อนแล้วกันนะสำหรับการซื้อฟรีครั้งแรกนี้ ของดีทีเด็ดต้องมา โอ้โหได้มา15หมุนซะด้วยสวยงาม จัดมาเลยลูกพี่เอ๋ยเจียดมาเลยลูกพี่เอ๋ยอย่างนั้นแหละฮะดีงามพระราม10พระราม9พระราม8 A ด้วยมาและไหลคอมโบต่ออย่างหน่อเตื้องโอ้โหตัววายซะขนาดนี้ โอ้โห คูณกันละนาวคูณกันละนาวยัดเข้าให้เป็นรางวัล super mega ไป แต่ว่าผมซื้อน้อยไปหน่อยนะ <laughs> น่าซื้อที่ bet 100นะหรือไม่ก็ bet 200ก็ว่ากันไปนะแม่ซื้อที่ bet 100นี่เงียบเหงาเลย ยังเหงาเลยนะผู้ชม จบเลยจังหวะนี้15หมุนเหลือๆถึงจะเหลือแค่ไหนฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มาก็ น่าจะเกลือนะฮะท่านผู้ชม อ้าวหลังจากที่พี่ super mega มาพี่ก็เงียบยาวเลยนะฮะ ไม่คิดจะเอาอะไรอีกแล้วเลย คือ free game มันดีอย่างที่เวลามันเข้าแล้วมันแบบมันกระเป๋ามันเปิด เป๋ามันเปิดทุกใบนะที่เราได้ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยปัญหาของเรา โอ้โหคือช่องแรกมันช่องมันน้อยเกินไปอ่ะมันทำให้ตัวเชื่อมช่องหลังๆมันไปไม่ค่อยเป็นนะฮะ จังหวะนี้ บอลเช็ดคานโกยทานอ้าวไม่ใช่ โอ้โหเงียบเหงาเลย <laughs> เงียบเหงาเลยกู จบไปนะสำหรับการซื้อครั้งแรกนี้ ซื้อไปโอ้โหขาดอีก100ก็จะได้ครบแล้ว ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะท่านผู้ชม จังหวะนี้ซื้อเป็นครั้งที่2นะ ได้อยู่ได้อยู่ จักหน่อยเนี่ยเด้อคูณ100มาจักหน่อยเนี่ยเด้อ คูณ100แหมคูณ100ขอคูณ100จักหน่อยเนี่ยเด้อ โอ้3หมุนเกลือ3เลยเกลือ4เกลือ4ไม่พอเกลือ5หรือเปล่า ถ้ากาเฮือนี่ไม่ใช่นะฮะ <laughs> ผวนทำไม เงียบเว้ยมาเฟีย มาเฟียนี่มาลงมาเลียมาลงมาแนงมับเลยนะ จัดไป เหรอ โอ้ เหงาเลย เหงาเลยฮะลูกพี่รอบนี้ได้เป๋ามา1ใบฮะแต่ว่าโอ้โหสภาพการขึ้นนี้ไม่น่าขึ้นได้แล้วนะ ถึงจะได้กระเป๋าก็เถอะนะแต่ดูจากจำนวนที่ได้มา <laughs> แล้วได้คูณน้อยด้วยนะ โอ้สุดจัดนะ น่าได้ แค่รอบแรกน่าจะมาทีเดียวแล้วก็เหงาเลยนะ มัฟเข้าให้อีกหนึ่งครั้งฮะแล้ววายดอกนี้มาเชื่อมกันจักหน่อยเนเดอร์ คอมโบคอมจอยอีกหนึ่งครั้งฮะโอ้กระเป๋า3ใบ จัดไปไฉลายหน่อยลูกพี่โอ้โหได้เป๋าทองด้วยคูณ100คูณ20เข้าไป เอาอย่างน้อยก็ทอนมาเยอะอยู่นะผู้ชมจังหวะนี้รอบนี้ ดีงามมาก จบแล้วจบแล้วฮะ สำหรับรอบนี้จบเลย มันจบแล้วนาย มันจบแล้ว รับไป นะซื้อไป 4-5 ทอนมา 2-1 โอ้โหบ้าบอจริงๆเลยเชียว เอาผมซื้อกินเรื่อยๆเลยนะเพราะว่าข้างนอกมันน่าจะไม่ค่อยได้มีประโยชน์อะไรมากมายแล้วแหละนะถ้าเกิดว่าจะได้เข้าฟรีข้างนอกก็อาจจะใช้เวลานานไปหน่อยนะทำให้ เราอาจจะต้องเสียเวลาในการรอคอยนานๆมันบั่นทอนหัวใจ จังหวะนี้แล้วได้ฟรีเกมแตกดงแตกใดมาสำหรับเบ็ด10 70ของเราโอ้โหแต่มันเอาเรื่องเหลือเกิน <laughs> ได้มากี่หมุนวะเนี่ยเรา ได้มีกี่หมุนครับเนี่ยโอ้โห17 17หมุนอยู่กันยาวอ่ะบอกเลยเกมนี้อยู่กันยาวๆอ่ะ30หมุนก็ลากไปเลยลากไปเลยลูกพี่ โอ้แต่ได้เบ็ดน้อยไปหน่อยฮะ โอ้ ถึงจะได้หมุนเยอะก็ไม่ได้ช่วยให้เราแตกดีขึ้นมาเลยนะท่านผู้ชม แม่ยำแย้จริงๆเลยยำแย้พุ่มแย้นะครับพุ่มแย้สีคิวไป1ทีเป๋าเปิดมา2ใบฮะจัดไปไฉไลกว่าเดิมรอก็ให้ จังหวะนี้คูณ100ไม่ลงฮะได้แค่คูณ13ไปก่อนเหงาเหงากันไป เหงาเหงาเฉาเฉากันไป ตอนนี้เราอาจจะฟื้นกลับคืนมาได้ฟื้นคืนชีพสวยลูกพี่พร้อมกับกำไรเล็กๆน้อยๆได้เป่าธรรมดาฮะคูณ2คูณ3เป็นคูณ5กันไป นิ่งๆนิ่มๆฮะ ค่อยๆกินค่อยๆเก็บค่อยๆเกี่ยว วิสกี้มา1ทีกระเป๋าเปิดมาเป็นสนับต่อตามเข้าให้อีก1ดอกกระเป๋าเปิด2ใบฮะแต่ว่าได้4K ลงมาคลองแล้วกระเป๋าไปเป็น3แล้วฮะจบกับจบที่3ใบ ไม่มีใบทองซะด้วยสวยงามเลยลูกพี่ อีก25หมุนฮะเหลือเหลือ เหลือเลย <laughs> จังหวะนี้ผมเหลือ มาเด้ อือหือ เอ้ยรับทรัพย์ไป เปิดสีคิวมาอีกหนึ่งครั้งฮะสนับมาช่องหนึ่ง สนับไม่มาแต่ได้ A อยู่สนับมาช่องหนึ่ง สี10ตามมาสนับมาช่องหนึ่ง โอ้ยได้เป่าไว้เดียว สนับไม่มาให้เราเลยอ่ะคือจังหวะเมื่อกี้นี่น่าจะโดนสลับลงมั่งนะฮะ แต่ก็ยังไม่มา ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอยู่กันยาวๆกับกระเป๋า1ใบ โอ้น่าจะได้คูณ2ฮะตามแผน <chuckles> 20หมุนสุดท้ายฮะที่ยังคงเหลืออยู่ไม่รู้ว่าจะทอนเรากลับคืนมาได้หรือไม่ฮะหรือว่าจะแตกในย้ำก็ให้หนึ่งสักที ไอ้อ้าวมาอีก15หมุนนะโอ้โหลูกพี่อยู่ยาวโอ้โหไม่ใช่แค่15เป็น17ไป โอ้โห หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบรอให้อีก17หมุนน่ะโอ้โห อยู่ยาวจริง ผมว่าเกมนี้ผมอยู่ยาวอะสนับไปลากไหลต่อเนื่องเตื่องนอกกระเป๋ามา3ใบแล้วจังหวะนี้จบที่กระเป๋า3ใบนะได้ไม่ได้ใบทองเลยได้แค่ใบธรรมดานะฮะ คูณ7ก็ให้โอ้แต่หมุนผมเหลืออีก35หมุนน่ะ หมุนผมเหลืออีก35หมุนน่ะไม่รู้จะยาวไปไหนอ่ะท่านผู้ชม ผมน่าจะใส่เป็นเบ็ด100นะจริงๆรอบนี้อ่ะแต่ใครจะรู้ว่ามันจะมาใช่ไหมพวกถ้าผมรู้ว่ามันจะมาเนี่ยผมยัดเป็นเบ็ด200ไปแล้วซื้อเบ็ด200แล้วเหงาๆกันไป นะโหแต่ถึงหมุนเราจะเยอะแค่ไหนอะแต่ตอนนี้กำไรของเรายังไม่มีเลยนะ ตอนนี้ได้แค่ทุนเดิมทุนเดิมก็ยังไม่ได้นะ จัด A 40เข้าให้และกระเป๋าเปิดมาตั้งหลายใบสักขนาดนี้ไม่มีตัวเชื่อมฮะบ้าบอจริงเชียวคูณ100มาลูกพี่มาโอ้ได้แค่คูณ10ฮะ ได้เป็นคูณ16ไป เหงาจัด คือเบามากอ่ะคุณผู้ชมฮะแต่ละดอกอ่ะ สนับไม่ลงซะด้วยเหลืออีก26หมุนนะ มีอีกสักรอบไหม <chuckles> มีแต่งลงแต่งในอีกสักรอบไหมลูกพี่ผมพร้อมรับอยู่นะ ถ้าจะแจกจะจ่ายก็จัดมาแจ่มๆและกระเป๋า3ใบดอกนี้ฮะ ไม่ได้เป็นใบทองเลย เป็นธรรมดาล้วนๆคูณ8เข้าไป จัดไปอีก1ครั้งฮะ โหเบ็ด70นี่มันเดือดจริงๆเลย เปิดลงตังมา สีวายดอกนี้ไม่มีตัวเติมฮะ คือมันเกมนี้มันยากตรงไหนรู้ไหมมันยากตรงที่ ช่อง1กับช่อง2ฮะมันมาน้อยเกินนะถ้าเกิดว่าช่อง1ช่อง2มันมาพอดีกับช่องอื่นๆนะน่าจะดีกว่านี้ผมคิดว่า ไหวมา จะโอ้โห ไม่เติมอีกแล้ว อาคูณ50เข้าให้โอ้โหไม่ธรรมดาฮะถึงจะไม่ได้เติมแต่ก็ไม่ธรรมดา <laughs> อ้าวเรื่อง แต่ดูจากทรงแล้วผมว่าน่าจะเป็นไปได้อยู่นะผู้ชมฮะ 4K มาอีกหนึ่งครั้ง ยัดเข้าให้สนับมาลูกพี่มา ไม่ได้ฮะโอ้แต่เป่าทองอยู่นะเป่าทองคูณ10เข้าไปฮะเบาๆเบาหวิวเบาหวืน15หมุน สุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะผมว่ามันอาจจะไม่มีแตกนงแตกในมาอีกแล้วแหละนะถ้าเกิดว่ามีมาอีกทีก็ดีนะฮะผมพร้อมรับอยู่เสมอ เจอแตกในไป2รอบเป็นไงล่ะทีละ10หมุน17หมุนน่ะ หมุนรอบนี้นี่ผมว่าน่าจะ60หมุนก็ว่าได้ <laughs> 60หมุนก็ว่าได้เลยนะคิดว่า เฮ้ยมาเฟียไป1ทีจุ๋ยงาม40ย้ำก็ให้ มีคอมโบคอมจอยอื่นอีกหรือไม่อย่างไรก็จัดมาดิครับพร้อมรับเสมอได้เป่ามา4ใบฮะเป่าทองไม่ได้สักใบเลย คูณ10เข้าไป จุ๋ยงามจบสกอร์ไปอีก1ครั้ง ดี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 ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เนี่ยเกมนี้นี่ใช้ได้เลยผมบอกเลย เอาไปเอามาเล่นเล่น <laughs> เล่นไปเล่นมาอยู่ที่เดิมนะฮะ เปิดเป๋ามาอีก1ครั้งฮะจังหวะนี้ 4K ย้ำเข้าให้อีก1ที และ ก็หมดลงไปอีกแล้วนะได้เป็นกระเป๋าแบบธรรมดาธรรมดาไป คูณ3เข้าให้ก็พอได้อยู่หน่อยนึง จัดมาเลยลูกพี่ จีดมาโอ้โห เป๋าตังมาขวางอ่ะ สนับไปก่อนเลย1ที ทุนก็ไม่ได้ฮะกำไรก็ไม่มา ทุนก็ไม่ไล่กำไรก็ไม่มาผมว่าเกมนี้นี่อาจจะต้อง ได้ซื้อย้ำไปเรื่อยๆนะฮะ จริงๆมัน โอ้ปล่อยไก่มาอย่างเยอะเลยนะสำหรับเกมนี้นะตัวคูณเยอะก็ไม่ได้ช่วยให้เราได้กำไรที่มันมหาศาลมากขึ้นนะฮะมันก็แล้วแต่จังหวะที่มันจะแตกมานะผู้ชม เอาเป็นว่าจังหวะนี้นะผมซื้อไปที่52นะจบที่97นะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เจ๋งแจ๋วแจ่มจันเลยนะจ๊ะจุ๊บๆ จังหวะถัดไปนี้ขอโดดขึ้นไปเป็นเบ็ด100เลยแล้วกันนะมันซื้อได้เท่าไหร่วะ โอ้ซื้อเบ็ด200ได้อยู่แต่จังหวะนี้ผมขอใส่การซื้อที่เบ็ด100ก่อนแล้วกันนะ จัดมาแจ่มๆจัดมาแจ่มๆเมื่อกี้ล่อไปกี่หมุนนะลืมดู แต่ <laughs> ว่าโคตรเยอะประมาณ30หมุน40หมุนได้40หมุนมา17 17เป็นเท่าไหร่ฮะ17 17เป็นเท่าไหร่ไปคิดกันเอาเองแล้วก็บวกอีก15หมุนนะฮะโคตรอย่างจะเหลือโคตรอย่างจะเฟือ เป็นไงล่ะ เจอสไตล์การซื้อก็สเต็ปการซื้อของเรา สำหรับการซื้อครั้งนี้ก็น่าจะเป็นฟรีเกยอีกเช่นเคยนะเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าเราค่อยซื้อใหม่อีกหนึ่งครั้งนะจ๊ะ ได้กระเป๋าใบเดียวซะด้วยสวยงามสนับไปเลยลูกพี่เอ๋ย เป๋าทองคูณ10ได้แค่คูณ10นะ เหงาอีกแล้วเหงาเหงาอีกแล้ว จังหวะนี้เหงาเหงาอีกแล้ว โอ้ โอ้อย่างน้อยก็ได้กระเป๋าเว้ยเฮ้ย กระเป๋าธรรมดาซะด้วย คูณ3ก็เอาไป13 30นะฮะ สานงสนับก็มาอีกหนึ่งครั้งมาเฟียมา ไม่ได้แล้ว ไม่ไรอีกแล้ว โอ้ยรอไปไม่กี่หมุนเองเนี่ยก็กลายเป็นเกลืออีกเช่นเคยนะผู้ชม นะแต่ว่าจังหวะปิดท้ายนี้ผมขอแบบงามๆหน่อยแล้วกันโอ้โหกระเป๋าอย่างเบิ่มกระเป๋าอย่างเบิ่มอย่างเยอะ สวยงาม4ใบฮะไม่ได้ใบทองสักใบบ้าโอ้โห ลูกพี่ไม่มีใบทองไหมผมหน่อยเหรอ แต่อย่างน้อยก็รับเป็นรางวัล super mega ไปนะท่านผู้ชม แต่ดอกเมื่อกี้นี่ไม่มีใบทองเลย ไม่รู้กดยังไงฮะ ใบทองไม่เข้าสักเม็ด นะยังสุด เอ้าจังหวะถัดไปนี้นะฮะผมว่ารอบหน้ามันอาจจะเป็นฟรีเกลือเช่นเคยนะผมขออนุญาตซัดที่ bet 50หน่อยละกัน นะจบ bet 50แล้วผมจะขึ้นเป็น bet 200แล้วก็ดำเนินเกมซื้อต่อไปนะฮะ เกียรติมาเลยลูกพี่ โอ้ยเงียบกริบ โอ้ยเงียบอีกแล้ว โอ้ยเบาหวิว โอ้โหดูจากสภาพนะฮะรอบนี้ก็ยังเป็นเกลือยังดีนะที่ผมใส่เป็น bet 50นะท่านผู้ชมนะถ้าเกิดว่าเป็น bet อื่นๆที่มันหนักกว่านี้ผมน่าจะเสียดายแย่เลยนะท่านผู้ชม จัดไปคูณ25เข้าให้แบบเบาๆวิวๆ หลังจบรอบนี้แล้วนะครับผมจะขึ้นไปเป็น bet 200แล้วก็ดันซื้อฟรีเกมไปแบบยาวๆเลยนะ น่าจะพอได้อยู่คิดว่า มาดีหมวกมา โอ้ได้ตัวคูณด้วยสวยงามตามไปเป็นมาเฟียมาลงมาเลีย ยัดเข้าให้วิสกี้อีกหนึ่งทีโหนี่ผมพลาดหรือเปล่าเนี่ย นี่ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่า โอ้โหสภาพลูกพี่ นี่ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าครับเนี่ยโหจะได้เป็นกระเป๋าธรรมดาหมดเลยฮะ ไม่เบ่งลายยังมีอีกชิ้นโอ้ย ถ้าเบ็ด100นี่ผมจะได้ขนาดไหนครับเนี่ย ใครมันดูว่ามันเข้าติดต่อกันนะ มันแตกติดต่อกันต่อเนื่อง ซะงั้นน่ะ หมดแล้วนะสำหรับรอบนี้ แต่ซื้อเบ็ด50นี่ถือว่าคุ้มเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยจบสกอร์ได้สวยอย่างงาม เอ้า โอ้โห โคตรอย่างกำไร ผมลองซื้อที่ bet 200ดูสักหน่อยแล้วกัน ถ้า bet 200เข้านี่คือบันเทิงเลยนะโอ้แต่ bet 50มันเข้าไปแล้วอ่ะเอ้ยนี่ตัดสินใจผิดพลาด โอ้โหนี่ผมตัดสินใจพลาดนะคุณผู้ชมฮะขออภัยด้วย กำไรนี่ไปหมดแล้วเนี่ยไปหมดแล้วเนี่ยสำหรับรอบการซื้อรอบนี้ อุตส่าห์ได้มาอย่างดีฮะ อุตส่าห์ไล่มาอย่างดี หรือไม่ให้อ้วนเลยไม่ได้เจียมเจียมเลย bet 200เราโคตรอย่างเหงา หรือว่ารอบหน้าเราจะซื้อที่ bet 200เลยดีไอ้250เลยโอ้แต่กระเป๋าหลายใบอยู่พวก คูณ100มา โอ้ได้แค่คูณ10อีกแล้วอะคูณ17เข้าไปดอกนี้เน้นๆยัดเข้าให้ พอได้แหน่จักหน่อยเด้อ วายัดเข้าให้กับสีเค และเปิดเป่ามา2ใบ สวยงาม จัดไปเป่าใบทองไม่มีเกิดนะฮะ คูณเป็น6ได้เลยได้เลย รับทรัพย์มาอีก1ครั้งฮะยัดเข้าให้คอมโบคอมจอยเอนจอยครับผมเอนจมครับผอย จบซิคูณ3ไปนะเบาๆบางๆแล้วก็ได้เป็นกุหลาบมาจังหวะนี้มีตัวเชื่อมหรือเปล่าไม่มีฮะไม่เป็นไร ก็ยังคงไม่ได้เชื่อมอยู่เหมือนเดิมแต่ได้คูณเป็น25นะคูณ25แล้วไงก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี <laughs> เป็นไปจ้างอย่างนั้นเลย มัฟก็ให้เป็นคูณ3ไปแบบเบาๆ5หมุนสุดท้ายที่ยังคงเหลืออยู่นี้นะฮะต้องได้มีดีแล้วหรือไม่อย่างไร พี่มาโอ้โห ท่านเจ้าพ่อถ้าพ่อไปลงช่อง2หน่อยแล้วพอให้ผมได้คูณเปิดกระเป๋าอีกหลายใบเลยแหละเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้นี้ได้หลายใบเลยนะถ้าเจ้าพ่อเปิดนะ แต่ผมไม่ได้ซะงั้นนะ เจ้าพ่อเซียงเหมี่ยงนะไม่ใช่เจ้าพ่อเซียงไฮ้ ยัดเข้าให้รับทรัพย์กันเข้าไป แล้วก็เปิดกระเป๋าใบเดียวอีกเช่นเคยนะผู้ชม คูณ10ได้อยู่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  อย่างนั้นก็ได้เป็นคูณ10แล้ววะ รับไปอีกหนึ่งครั้งฮะ จังหวะนี้ติดไม่ติดวายเว้ย ไม่ค่อยจะไล่เลย ไม่ค่อยจะไล่เรื่องไล่เราเลย ทำไมลือทำกับวัวแบบนี้ จบสกอร์ไปที่ 7-1 ฮะ 7-1 7 7-2 14 7-3 21 7-4 28นะซื้อโอ้โห โคตรยังขาดทุน <laughs> ทีแรกมันก็กลับไปที่ทุนเดิมได้แล้วนะคุณผู้ชมฮะ เอาอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันที่ผมจะซื้อนะบางทีมันอาจจะเข้าก็เป็นได้นะผมจะซื้อที่ bet 250นะคุณผู้ชมนะสุดแค่นี้แหละนะถ้าเกิดว่าเหลือทุนเท่านี้ผมก็ขอถอนหน่อยแล้วกันนะไม่ได้ถอนหรอกแต่ว่าอาจจะต้องหยุดนะเพราะว่าเกมมันไม่จ่ายเราอย่าไปฝืนมันนะ ที่ยิ่งเราฝืนธรรมชาติเท่าไหร่นะธรรมชาติก็จะลงโทษคุณอย่างหนักนะฮะ ให้พระลงโทษคุณอย่างหนัก อ๋อเปิดแรกมาก็โชว์เกลือไป1ทีแล้วก็โชว์เกลือไป2ทีฮะ มีสนับมาให้1ครั้งแต่ว่ากระเป๋าไม่เปิดกระเป๋าได้เปิดแล้ว1ช่องฮะสวยงาม เอาเลยลูกพี่เป๋าทองเป๋าทองคูณ100มาคูณ100มาคูณ10ไปอีกแล้วโอ้โห น่าได้คูณ100สักที แม่ผมอยากจะเห็นคูณ100เหลือเกินนะไม่รู้หน้าตามันเป็นยังไงฮะ ได้ทำความรู้จักกันซะหน่อยวายมาช่อง3ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะไม่มีตัวเชื่อมนะ จบคูณ5ไป ไหลคอมโบต่อไปเลยลูกพี่ อะไรพอได้ก็เอานะอะไรพอไม่ได้ก็เงียบไว้ จัดเปิดสนับมา1ครั้งฮะเป็นไม้มาดอกนี้แต่ว่าก็ยังได้สีคิวเป็นตัวเชื่อมอยู่ฮะและก็หมดลงไปแล้วนะได้ก็เปิดไปเปิดกระเป๋าอีก1ใบ คูณ2ซะด้วยโอ้ย พี่จะเบาไปไหนเนี่ยรับซับไปอีก1ทีก่อนที่เราจะได้สนับแบบจังหนับจริงๆนะจ๊ะจุ๊บๆสีคิวมาช่อง1ได้เป็นหมวกมาแบบนี้ก็ดีฮะดีงามมาเลย40ไปยัดเข้าให้ โอ้โหไอตัวคูณเท่าไหร่กระเป๋าทองมา1ใบฮะ คูณ100ไม่ลงอะอย่างน้อยคูณ14ก็พอได้อยู่ ถึงมันอาจจะไม่เยอะมากมายเท่าไหร่นะฮะแต่อย่างน้อยผมก็คืนทุนมาได้แล้วครึ่งหนึ่งนะฮะเหลือครึ่งหนึ่งไม่รู้จะมาตอนไหนนะ <laughs> แล้วหมุนเราเหลืออย่างน้อยหมุนเราเหลืออย่างน้อยฮะท่านผู้ชมฮะ ใส่ได้จบที่ตรงนี้แหละผมคิดว่า หรืออยากจะให้ผมแหกฮะนี่ผมถามตรงนี้เลยอยากจะให้ผมจบหรืออยากจะให้ผมแหกแค่นั้นแหละ <laughs> แต่ผมคงไม่แหกนะ เพราะว่าผมไม่เล่นต่อแล้ว สำหรับการซื้อรอบนี้ก็ยังคงเป็นความเกลืออยู่ดีนะจริงๆมันซื้อฟรีได้ดีแล้วแหละช่วงจังหวะที่เบ็ด70มันลงนะฮะ ไปดีงามพระราม8นะฮะอย่างน้อยเราเหลือทุนเท่านี้ไว้เอาไว้เล่นรอบหน้าก็ยังได้อยู่นะผู้ชม เอาเป็นว่ารอบหน้าจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังช่องสนสลึงด้วยนะครับท่านผู้ชมหวังว่าจะได้มันๆเฮงรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้า ประ